สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับ วันนี้เราจะมา พาตรวจเช็คซ่อมนะครับไอ ชุด ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ พอดีได้มาจากของเก่า มีรถซื้อของเก่านะครับ เขามาซื้อของที่บ้านนะครับ พอดีเห็นเขา ได้มาแบบนี้ ก็ ดูจากสภาพแล้ว น่าจะตกหรือ โดนกระแทกนะครับจนมันแตกนะครับ แต่ดูจากอุปกรณ์แล้วเขามีอุปกรณ์ครบมาเลยนะครับ ก็ จะลองมาต่อใช้งานดูนะครับ อันนี้ก็เป็น ช่องไฟนะฮะนะหลอด มีด้วยกันนะครับแปดช่องนะตัวนี้ ก็ น่าจะสว่างน่าดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับตัวนี้ วงจรนี้มีแบตมาลูกเดียวนะครับ อยู่ในลักษณะนี้แล้วตัวนี้ก็จะแปะอยู่อย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นช่องเสียบนะฮะ ไอตัวแผงโซลาร์เซลล์เข้านะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูวงจรกันนะครับเนี่ย S บวก S ลบเนี่ยครับน่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ S บวก S ลบ เนี่ยที่เสียบจากตัวแผง อันนี้ก็จะเป็น ไฟนะฮะ L บวก ตัวนี้เป็น L ลบนะฮะ L บวก L ลบ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเขียนว่าแบตบวก ก็ เอาแบตนะฮะ ฐานเทียมเนี่ย เอาขั้วบวกมาต่อจุดนี้ แล้วขั้วลบก็ต่อจุดนี้ เนี่ยมันจะเขียนว่า V บวก V ลบแต่ตรง L หลอด แอล อี ดี นะที่มันเขียน L บวกก็เอา ตัวแผงเนี่ย มาต่อจุดนี้นะครับ วงจรวงจรก็มีแค่นี้ฮะนี่ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ซี ควบคุม อันนี้ เปิดไม่ทำงานเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟดูก่อน ก็จะมาวัดที่ขั้วแบตเนี่ย นี่ขั้วบวก ตัวนี้ขั้วลบ มี ศูนย์จุดเก้า โวลต์เองฮะไม่มี อ๋อ หนึ่งจุด แบตมีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแบตดูนะฮะ จะลองเอาแบตเปลี่ยนใช้งานดูนะครับ อันนี้ไฟแบต ก้อนใหม่ นี่ก็ไฟไม่พอ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนแบตกันดูก่อนนะครับ ถ้าไฟไม่พอนะครับวงจรก็ไม่ทำงานนะครับวงจรนี้มันใช้ไฟ สามสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ทำงาน ลองแบตอีกลูกนึงนะอีกก้อนหนึ่งอ่าอันนี้มี สามจุดสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อใช้งานนะฮะ ตัวนี้น่าจะราคาอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับตัว อันนี้เรามีแต่ตัวโซล่านะไอตัวสปอตไลท์โซล่าเซลล์ เดี๋ยวเรามาต่อใช้งานเป็น แบบชาร์จไฟเอาก็ได้นะครับ หรือไม่นั้นก็ซื้อแผงมาใส่ ขั้วลบก็ต่อขั้วลบนะครับนะ B ลบเนี่ย แล้วก็ไปต่อ B บวก น่าจะใช้ได้นะครับเมื่อกี้มี <laughs> ไฟติดด้วย วงจรใช้งานได้นะครับ พอมีไฟก็ ใช้งานได้นะ เนี่ยเซนเซอร์ก็ทำงานนะครับ เดี๋ยวลองดูเซนเซอร์นะครับมันตัด ให้มันดับก่อนนะครับไฟ แผงวงจรใช้งานได้ครับ ก็ เราก็จะไปต่อยอด ทำอย่างอื่นต่อได้นะครับอย่างเงี้ย ไฟก็สว่างดี เนี่ย โอ้แจ้งแจ้งเลยนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะลอง เอาไฟหกโวลต์นะฮะ มาต่อตรงจุดไอ้แผงโซลาร์เซลล์เข้าเนี่ยฮะ ว่าระบบจะตัดการทำงานไหมถ้ามีมีไฟจากแผงเข้าครับแต่นี้ผมจะใช้ ไอ้หม้อแปลงนะครับ แทนนะครับ โดยโค้ลบก็หนีบโค้ลบนะฮะ โค้ลบ อันนี้ก็ คู่บวก นะ โอ้ใช้งานได้นะครับ ก็คือถ้ามีไฟเข้ามา ในวงจรหกโวลต์นะครับไอตัว วงจรก็จะตัด ไฟไม่ให้จ่ายเลี้ยงกับตัว ไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดสวิตช์ก็เหมือนว่า แผงโซลาร์เซลล์มันไม่ได้ชาร์จไฟเข้าวงจรนะครับ นี่ฮะ ไฟก็ทำงานนะครับ พอมี การชาร์จ แผงจากจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ยวงจรก็หยุดการทำงานครับอันนี้ ไฟแบบนี้ ก็จะทำงานในลักษณะแบบนี้นะครับที่ว่าไว้ติดตอนกลางคืนนะครับ กลางวันมันก็จะดับ เพราะมันต้องชาร์จไฟเข้าแผงนะครับ เข้ามาไอชาร์จไฟจากแผงนะครับมาเข้ากับไอตัวแบตนะฮะเพื่อเก็บไว้เก็บไฟไว้ใช้ตอนกลางคืน พอมืดปุ๊บไม่มีการชาร์จไฟวงจรก็จะทำงานนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ วนไปวนมาทุกวันนะครับ อันนี้แต่รุ่นนี้มันจะปรับโหมดได้นะครับ เนี่ยปิด แบบแจ้งเลยนะครับแล้วก็ แบบนี้ก็คือ ติดแล้วหรี่แต่มีคนเดินผ่านมันก็สะพานเซนเซอร์มันก็จะทำงาน สว่างเพิ่มขึ้นเนี่ย เพื่อเป็นการ ลดการใช้พลังงานนะครับเพื่อเป็นการ ลดใช้พลังงานไม่ให้แบตมันหมดไวนะครับตัวนี้ รีโมทหนึ่งก็ ติดหรี่อย่างนี้ทั้งคืน ก็ ใครจะเดินไปเดินมามันก็ติดอยู่อย่างนี้ตลอด นะ ไม่ไม่ไม่แจ้งขึ้นนะ ก็จะมีสามโหมด ก็ โหมดประหยัดไฟก็น่าจะเป็นโหมด โหมดนี้ก็แจ้งนะฮะแต่ว่ามันจะหมดไวแต่ถ้าเป็นโหมดที่สอง โหมดที่สองอย่างนี้ครับคือหรี่ก่อนแล้วเวลามีคนเดินผ่าน มันก็แจ้งขึ้น อันนี้ก็ดีนะครับ ก็ วงจรนี้ใช้งานได้นะครับก็ เป็นวงจรไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ก็ จะให้ดีก็ อยากให้มัน ติดนาน ถึงเช้าก็ ทำเป็น เปลี่ยนเป็นแบตสักสองลูกนะครับ เนี่ย ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นใช้ตัวนี้เพราะนี้ผมต่อไว้เป็นไอ้ขนานกันไว้ เป็นสองก้อนครับ ไอ้ตัวนี้ มันก็จะได้เวลา ไฟเก็บไว้ในนี้ได้เยอะกว่ามันก็การใช้งานมันก็ ยาวถึงเช้าได้เลยนะตัวนี้ ปกติไอ้ตัวนี้ก็แค่หกเจ็ดชั่วโมงก็มันก็หมดแล้ว ก็ ก็จะมา เปลี่ยนเป็นแบตสองก้อนครับ ต่อขนานกัน ก็ คลิปนี้ก็ มันทำให้เพื่อนดูนะครับมาต่อให้เพื่อนดูมา เป็นแนวทางวิธีการเช็คซ่อมนะครับ ตัวนี้ ว่าจุดไหนคือจุดไหนอ่าตรงไหนเป็นจุดแบตตรงไหนเป็นจุด ไฟเลี้ยงเข้าวงจรนะครับอ่า S บวก S ลบนี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ B บวก B ลบนี่ก็เป็นแบต L บวก L ลบนี่ก็เป็น หลอด แอล อี ดี หรือหลอด ไฟ หลอดไฟนะครับ ตัวนี้อืม ก็มีแค่สามจุดที่ ที่เราเราต้องรู้นะครับ แล้วก็ต่อใช้งานได้ ก็เป็นวงจร ไฟโซลาร์เซลล์ชุดเล็กนะครับน้อยๆ แต่ก็สว่างมากนะครับ ก็ เป็น แนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบแบบ หรือชอบแกะชอบต่อเองนะครับ ก็ เป็นงาน DIY นะครับ ก็อันนี้ก็ เอาก็หา ปืนเอ ปืนกาวนะครับมาทาแล้วก็มาปิดเข้าไปใหม่ เพราะว่าดูจากที่ไขน็อตแล้วก็ แตก มั่งไม่เหลือบางจุดก็ไขก็ไม่ได้นะครับ ก็ใช้ กาวร้อนนะครับเอ้ปืนกาวแบบนี้นะครับเนี่ย มา หยอดใส่ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่องน้อย DIY กดแชร์กดไลค์ให้ช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ